พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในชีวิตของคนเรานั้น เราต้องการเพื่อน แต่ละคนก็มีประสบการณ์ว่าเพื่อนแท้เป็นอย่างไร เพื่อนที่ ยอมสละชีวิตเพื่อเรานั้นมีกี่คนอย่างไร วันนี้ก็จะเสนอเรื่องราวของ เพื่อนสองคนที่สัญญิงสัญญากันว่าจะช่วยกันสุดความสามารถเนี่ยอยากเสนอสุภาษิต และเป็นบทกลอนให้พวกเราฟังว่า เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้วแหนงหนี หาง่ายหลายหมื่นมีมากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ยากแท้จากหา เคยมีเพื่อนสองคน สัญญิงสัญญากันว่า มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต เขาจะต้องช่วยเหลือกัน และวันนั้นเขาเดินเข้าไปในป่า เดินยังไม่เท่าไหร่เลยก็มีหมีตัวหนึ่งวิ่งไล่มา ไอ้เพื่อนคนที่ปีนป่ายเก่งก็ปีนขึ้นต้นไม้ อีกคนหนึ่งนั้น เห็นท่าไม่ดี ไม่รู้จะต่อสู้กับหมีได้อย่างไรก็นอนหงายเลย หายใจระรวยอยู่ ไอ้เจ้าหมีมา ก็มาดม แล้วก็หลังจากดมแล้ว ก็เดินหนี เขาก็เลยรู้สึกว่า วันนั้น เกือบจะได้สวด เยซูมาเรียโยเซฟทีเดียวเพราะว่า โอกาสที่จะรอดมันยาก ทีนี้เมื่อหมีจากไปแล้วนั้นน่ะ คนที่ปีนต้นไม้ก็ลงมาแล้วบอกเพื่อน เป็นยังไงบ้างล่ะ มันกัดเพื่อนไหม แล้วก็ได้ยินได้เห็นว่ามันมันมาดมอยู่ที่หูมันกระซิบอะไรให้เพื่อนฟังหรือเปล่า เพื่อนคนนั้นก็เลยบอกว่า มันบอกฉันว่า มี คนขี้ขลาดอยู่คนหนึ่ง ที่วิ่งขึ้นต้นไม้ ทิ้งเพื่อนของเขาไว้คนเดียว แล้วก็ในอนาคตนั้นน่ะคุณไม่ต้องไปเชื่อใจเขาอีก เพราะว่านั่นก็คือเพื่อนหลอกเพื่อนลวง เพื่อนที่ มีก็กินไม่มีก็หนี มีอันตรายมาก็หนีไป แต่จะไม่อยู่กับเราหรอก คนชนิดนี้ให้ห่างไกลไว้ อันนี้เขาถ่ายทอดความรู้สึกของเขา ในแบบที่ว่าหมีมันมันน่าจะพูดอย่างนั้น จริงครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตของคนเรานั้นมีเพื่อนตายนั้นน้อยจริงๆ แต่เพื่อนกินเหล้าเมายาเพื่อนสนุกสนานเนี่ยเราก็เห็นเยอะแยะ ดังนั้นเราเองจะต้องหนึ่งเราเป็นคน ที่เป็นเพื่อนที่ดีของคนอื่น แล้วก็สองเวลาเลือกเพื่อนก็ต้องเลือกเอาคนที่ดีที่สุด เพราะว่า เราจะเป็นเหมือนกับเพื่อนคนนั้นแหละ ถ้าหากเราอยู่นานๆจะเราจะมีลักษณะเหมือนเขา พ่อเคยเตือนพวกเยาวชนว่า เวลาจะเลือกเพื่อนนะเลือกให้ดีๆเพราะว่าคนที่เป็นเพื่อนจริงๆนั้นมีน้อย เขาก็หัวเราะเขาบอกโอ้เพื่อนเขามีเยอะหมดโรงเรียนเลยใช่ แต่ในความเป็นจริงแล้วเราก็มี ความรู้สึกมีสำนึกอยู่เหมือนกันว่าคนที่ตายแทนเรานั้นมีน้อยที่สุด ดังนั้นก็อย่าไปไว้ใจใครจนเกินไปนะครับสวัสดีครับ